สมมติว่า
สวัสดีครับ วันนี้พบกับเซลเล็กเก็บความรู้ครับ มีลูกค้าหลายท่านเลยครับ ที่สอบถามเข้ามาสำหรับปุ่มนี้นะครับ ว่ามันคือปุ่มอะไรนะครับ ปุ่มนี้นะครับเป็นปุ่มเปิดปิดระบบการทรงตัวของรถ หรือเรียกกันง่ายๆว่าระบบการลื่นไถลนะครับ โดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ ระบบการการลื่นไถลเนี่ยจะทำงานอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ เมื่อ ถนนลื่นนะครับ หรือว่าเข้าโค้งด้วยความเร็วสูงนะครับ เมื่อเซ็นเซอร์ได้ตรวจจับ ล้อหมุนฟรีล้อใดล้อหนึ่งนะครับ จะตัดกำลังเครื่องยนต์ไป นะครับ ปุ่มนี้สำหรับปิดนะครับ ระบบเพื่อไว้ในกรณีที่ลูกค้าติดหล่มโคลนนะครับ โดยการกดค้างไว้ ห้า วินาทีนะครับ ระบบจะมีไฟแสดงที่หน้าปัด แล้วก็ทำให้เราสามารถเพิ่ม กำลังเครื่องยนต์เพื่อขึ้นจากหล่มได้นะครับ และเช่นกันนะครับ เมื่อเราขึ้นแล้วเราก็กดค้างไว้ประมาณ หนึ่ง วินาทีนะครับ ระบบก็จะทำงานอัตโนมัติเหมือนเดิมครับ